ราคาทองคำขยับ sideway รอปัจจัยใหม่ๆเข้ามา gold spot แม้จะขยับลงแต่ยังยืนเหนือ 3,300 ดอลลาร์ได้ ส่วนทองไทยรอดูผลประชุมกนง.วันนี้อาจทำให้เงินบาทแกว่งตัวได้ สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธ 30 เมษายนนะครับ GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆนะครับ วันนี้วันสุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับ ราคาทองคำในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมายังเป็นการขยับขึ้นสลับลง เพื่อรอดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาสงครามการค้านะครับ ตอนนี้เองสหรัฐก็ยังคงเปิดฉากเจรจากับหลายๆประเทศอยู่ยกเว้นจีนนะครับที่ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่เลยทำให้ราคาทองคำก็ยังไม่ได้ขยับอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเป็นของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด เรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไทย วันนี้ก็ยังนิ่งๆนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเท่ากับราคาปิดเมื่อวานนี้ ก่อนอีกชั่วโมงถัดมาจะประกาศปรับขึ้นลงครั้งละ 50 บาทอย่างละครั้งนะครับทำให้ราคาขายของทองคำแท่งณเวลา 10.15 น.อยู่ที่ 52,400 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 52,300 บาท ขณะที่ราคาขายของรูปพรรณอยู่ที่ 53,200 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 51,362 บาท 8 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 33.44 บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยเงินบาทเช้านี้เปิดตลาดปรับตัวอ่อนค่าจากปิดตลาดเย็นวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกับตลาดโลกนะครับ เนื่องจากเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าเล็กน้อยนะครับ หลังตลาดคลายกังวลเรื่องผลกระทบจากสงครามการค้านะครับ ส่วนปัจจัยในประเทศวันนี้ในช่วงบ่ายจะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะครับ แล้วก็จะมีการปรับคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ตลาดรอดูว่าผลประชุมจะออกมาอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนกรณีที่มูดี้ปรับลดเครดิตของไทยนั้น ก็ส่งผลต่อค่าเงินบาทในวงจำกัดนะครับ แต่ในภาพใหญ่ก็ส่งสัญญาณต่อฐานะการคลังของประเทศที่รัฐบาลต้องบริหารด้วยความรอบคอบนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ส่วนวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 33.30 ถึง 33.60 บาทต่อดอลลาร์ ส่วนการเคลื่อนไหวของราคาทองคำทาง YLG ให้แนวต้านราคาทองคำไทยที่ 53,400 แล้วก็ 53,550 แล้วก็ 54,000 บาทนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 52,200 51,750 แล้วก็ 51,600 บาท โดย YLG แนะนำว่าไม้ที่ตั้งซื้อนะครับให้ตั้ง SL ที่ 51,600 บาท ส่วนไม้ขายก็ตั้ง SL ที่ 54,000 บาทนะครับเราไปดูการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปิดปรับตัวลดลงอีก 26 ดอลลาร์นะครับ เป็นการปิดสลับบวกลบในกรอบ 30 ดอลลาร์มา 3 วันแล้วนะครับ แต่ก็ยังดีที่สุดท้ายแล้วก็เมื่อคืนนี้ยังปิดเหนือ 3,300 ดอลลาร์ได้นะครับโดยเมื่อวานนี้นักลงทุนกลับมาเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับจากสถานการณ์ความตึงเครียดสงครามการค้าเริ่มผ่อนคลายนะครับหลังรัฐมนตรีคลังสหรัฐระบุมีความคืบหน้าในการเจรจากับประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะการเจรจาครั้งใหญ่กับญี่ปุ่น แล้วก็ใกล้ที่จะบรรลุตกลงการค้ากับอินเดียนะครับนอกจากนี้มีรายงานว่าสหรัฐจะผ่อนปลนการเก็บภาษีนำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์บางส่วนนะครับที่ใช้ในการผลิตรถยนต์ในสหรัฐแต่ไม่ได้ยืนยันว่าสหรัฐจะได้เจรจาการค้ากับจีนนะครับโดยจีนเสนอว่าสหรัฐต้องหยุดการขึ้นภาษีทั้งหมดก่อนเพื่อเข้าสู่โต๊ะเจรจาที่เท่าเทียมกันนะครับอย่างไรก็ดีราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็แรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมาก็ออกมาอ่อนแอนะครับทั้งตัวเลขการเปิดรับสมัครงานเดือนมีนาคมลดลงสู่ระดับ 7.19 ล้านตำแหน่งนะครับต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนเมษายนก็ลดลงสู่ระดับ 86 นะครับต่ำสุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2563 นะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวก็ช่วยพยุงราคาทองคำให้มีการฟื้นตัวจากต่ำสุดระหว่างวันได้นะครับเมื่อวานนี้ก็ลงไปแถวประมาณสัก 2,999 นะครับส่วนประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้สหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลข ADP Non-Farm นะครับมีตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ปี 68 ประมาณการครั้งที่ 1 นะครับรวมถึงตัวเลข Core PCE ด้วยตรงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญระดับหนึ่งเลยนะครับอาจทำให้ราคาแกว่งตัวได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยเช่นกันนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold Bullion มองว่าราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัว sideway นะครับในกรอบ 3,270 ถึง 3,345 ดอลลาร์เพื่อรอการ breakout ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับขณะที่ปัจจัยข่าวต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ยังคลุมเครือนะครับเช่นสหรัฐกำลังเจรจาหรือว่าต้องการเจรจากับจีนหรือไม่เนี่ยเป็นเพียงคำพูดลมๆหรือเพื่อซื้อเวลานะครับแต่ก็ยังมีการพยายามถอนมาตรการภาษีบางตัวที่กระทบต่ออุตสาหกรรมภายในประเทศอย่างมากออกเช่นการผ่อนปลนภาษีรถยนต์บางประการนะครับแต่การนำเข้ารถยนต์ทั้งคันก็ยังคงเก็บที่ 25% เช่นเดิมนะครับแสดงเห็นว่าสหรัฐก็มีการอ่อนลงบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ยอมอ่อนข้อให้จีนอยู่ดีนะครับดังนั้นการกระทำดังกล่าวอาจจะยังไม่ใช่จุดประสงค์หลักของสหรัฐนะครับและมีความเป็นไปได้ที่ในอนาคตจะมีการเกิดความบาดหมางทางการค้าปะทุขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับดังนั้นต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัว Open Long เล่นสั้นนะครับพิจารณาที่ 3,294 ถึง 3,275 ดอลลาร์เคร่งครัด Stop Loss ที่ 3,260 ดอลลาร์เพราะว่าหากหลุดแนวดังกล่าวเมื่อไหร่ราคามีโอกาสที่จะไหลลึกตาม pattern สู่ระดับ 3,155 ดอลลาร์ได้นะครับและจุดนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นการเข้าซื้อใหม่สำหรับรอบพักตัวต่อเนื่องนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,340 3,360 แล้วก็ 3,384 ดอลลาร์นะครับขณะที่ออสซิลมองว่าล่าสุดกราฟราย 1 วันยังคงเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายสำหรับกราฟระยะสั้นราย4ชั่วโมงยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้น SMA 50 นะครับที่มีแนวโน้มการพักตัวแต่ว่าก็ทำหน้าที่เป็นแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 3,350 ดอลลาร์นะครับหากราคาสามารถทะลุผ่านเส้น SMA 50 ไปได้ก็จะเปิดโอกาสให้ภาพรวมระยะสั้นกลับมาเป็นขาขึ้นได้นะครับส่งแรงหนุนอาจจะไปต่อถึง 3,365 ถึง 3,400 ดอลลาร์แต่หากเบรกโซนดังกล่าวไม่ผ่านนะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงต่อนะครับมีเป้าหมายขาลงที่ระดับ 3,300 ถึง 3,260 ดอลลาร์นะครับส่วน GT Gold มองว่าราคาทองคำยังอยู่ในระยะทรงตัวนะครับโดยลุ้นให้มีการเลือกทางนะครับอย่างไรก็ดีหากราคาสามารถดีดขึ้นมายืนเหนือ 3,350 ถึง 3,370 ดอลลาร์ได้มองไปต่อที่ 3,425 ดอลลาร์แล้วก็ขึ้นทดสอบ high เดิมนะครับแต่ว่าหากราคาจะย่อลงหลุด 3,300 ดอลลาร์ลุ้นแนวรับที่ 3,265 หากราคาลงต่ำกว่านี้ให้ชะลอการซื้อนะครับและไปรอตั้งฐานกันที่ 3,210 ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่ ARR Gold ที่มองว่าราคาทองคำยังแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับภายในกรอบ 3,280 ถึง 3,380 ดอลลาร์นักลงทุนที่ต้องการเก็งกำไรพิจารณาแบ่งเงินรอซื้อตามแนวรับ 3,320 3,310 แล้วก็ 3,300 ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า 3,300 ดอลลาร์และขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวจากจุดซื้อประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับหรือว่าราคาเข้าใกล้แนวต้าน 3,340 3,350 แล้วก็ 3,360 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลชุดแรกที่GoldAround หยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนในช่วงนี้กันว่าจะเอายังไงดีราคายังคง sideway แกว่งตัวไปมาไปมานะครับไม่ขยับเลือกทางสักทีเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ